3 2 1
คือตอนแรกที่เห็นนะครับ คือมันโรยลงมาแบบเยอะมาก
คือความรู้สึกมันเข้มข้นไปหมด มืด เข้ม แล้วก็ dark
ความรู้สึกแรกคือมันละลายผ่านตัวไปเลยครับ
มันนุ่ม มันนุ่มมากแบบเด้งดึงดังอ่ะ คุณเคยแบบอยู่บนปุยเมฆปะ
แล้วคือแบบ มันทั้งมืดทั้งแบบ dark แล้วก็แบบมันเต็มไปหมดอะครับตอนแรกที่มองเห็นอะคือมันโรยมาเยอะมาก มันให้ความรู้สึกแบบ ดูพรีเมียมดูแพงสุดๆเลย
คือซึมเข้าไปในผิวหนัง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า รู้สึกยังไง ผมก็อธิบายความรู้สึกไม่ได้เหมือนกันครับผม พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
ผมอธิบายความรู้สึกไม่ถูก มันเข้มมาก มัน dark จริง dark ยิ่งกว่าหนังแซ็ก สไนเดอร์ ลึกซึ้งจริง
อารมณ์เหมือนคุณ กระโดดลงไปแบบ บนเตียงที่มีราคา100,000อะ มันนุ่มมากทุกคน มันนุ่มอะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Rabbitfoot มีของจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะผม นี่เลยผมให้ดูกล่องคร่าวๆก่อน นี่คือเค้ก Molten Chocolate Cake เป็นช็อกโกแลตเค้กเนื้อนุ่มเด้งดึง เอาจริงนะ เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อน โอ้โหคุณดูแบบครีมช็อกโกแลต ทึ่งสำหรับคนที่ชอบแบบช็อกโกแลตแบบ สะใจอะต้องอย่างเงี้ย มันก็หวานนะ แต่แบบมันก็ไม่ได้หวานจนแบบ หวานมากอะขอกินอีกคำ ร้านเขาบอกว่าตัวเนื้อเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะครับ นุ่มๆละลายในปากราดด้วยดาร์กช็อกโกแลตแท้แบบเข้มข้นโรยด้วยผงโกโก้ปิดแบบจุกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนน้องๆในออฟฟิศมาชิมกัน
ไหน มันคืออะไรนะ
เค้กช็อกโกแลต
คือ เค้กเนื้อนุ่มมากแบบว่า สัมผัสแรกแบบเหมือนละลายในปากเลยเนาะ
โอ้ โหเข้มข้น
เข้มข้นครับผมเขาบอกว่าเข้มข้น
ช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมาก
ก็เนี่ยถ้าใครชอบช็อกโกแลตแบบดาร์กช็อกโกแลต
ผมบอกเลยเข้มข้นมากครับ
เรามี ทหารกล้าอีกหนึ่งนายในการทดลอง เอาไปไงมาพูดก่อนพูดใกล้ๆ
มันก็อร่อยนะพี่
<laughs> ดูไม่เต็มใจนะ
อร่อยอยู่ขออีกอันนึง
เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลย เอาแบบถ้าแบบรู้รสอธิบายได้มันเนื้อมันนิ่มจริงไหมช็อกโกแลตมัน dark ไหมแบบขมๆปลายๆใช่ไหม
แต่ผมชอบช็อกโกแลตขมไง
อ๋อเป็นคนชอบช็อกโกแลตขม
อร่อยอ่ะ
<laughs> โอเค นี่ก็เป็นเค้กจากร้านวาเลนไทน์นะครับผม Valentine Made เป็น homemade ช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตนะครับ จริงๆเขาขายหลายอย่างมากเรื่องคุกกี้ทำทาร์ตทำอะไรอย่างนี้ทำน้ำอะไรอย่างนี้เยอะมากเลยครับสำหรับร้านนี้เขาไม่มีหน้าร้านแต่ว่าสามารถสั่งได้ทางเพจนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลเพจไปให้ยังไงฝากไว้ด้วยฝากติดตามด้วยว่าเราจะกินจะทำหรือจะไปอะไรแล้วก็แอบซุ่มโปรเจกต์ทำโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ